สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำความท้าทายใหม่นะครับ ความท้าทายนี้ก็เป็นความท้าทายที่ 3 แล้วเนาะ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะลง Grand Warden Walk นะครับ ให้เราปรับเป็นภาคพื้นดินนะครับสำหรับ Warden แล้วก็ลง Warden ไปตรงกลางระหว่างไอ สิ่งก่อสร้างที่มันลอยอยู่ 2 อันนี้นะโคมไฟมั้งแล้วก็ลงบอลลูนตามไป 1 ลำนะครับ เพื่อเก็บกู้ระเบิดอากาศเนาะแล้วก็ลงนางฟ้าตามไปให้หมดนะ จากนั้นก็ลง บอลลูนตรงนี้นะเทสลานะครับโผล่ขึ้นมาก็ลงมังกรน้อยอีกตัวหนึ่งแล้วก็รอไปก่อนนะตอนนี้ เราจะรอจนกว่า Grand Warden นะจะทำลายป้อมพ่อมดแตกไปนะครับ แล้วก็จะลงนักระเบิดกำแพงเปิดเข้าไป1ตัวนะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้1ตัวนะครับ จากนั้นก็รอไปก่อนนะรอจนกว่าที่ Grand Warden มันจะยิงเครื่องยิงหินฝั่งซ้ายแตกนะครับ ถ้ารอบไหนมันอาจจะเดินขึ้นข้างบนก็กดเริ่มเล่นใหม่ก็ได้นะ นี่เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำยาม่วงมันหมดฤทธิ์ไปด้วยแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงทหาร ฝั่งซ้ายนะครับ โอเคลงไปเลยก็ได้นะครับสำหรับโกเลม1ตัวเพราะว่าน้ำยาม่วงหมดฤทธิ์แล้วก็ลงสิกแบล็กลงไปนะครับแล้วก็ลงโกเลมน้ำแข็งด้านขวานะตามด้วยเยติ ไททันนะครับพ่อมดซูเปอร์ระเบิดแล้วก็ปลาหิน3ตัว แล้วเราจะลงน้ำยาม่วงให้กับ เปก้าตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงน้ำยาม่วงอีกขวดหนึ่งนะครับให้กับทหารที่จะเข้าด้านในเกลงไปแล้วก็เตรียมลงยาพิษนะครับใส่ทหารในปราสาทแคนนะ แช่ไปที่บ้านกับ ป้อม Inferno หลายเป้าหมายนะครับ เดี๋ยวพอบ้านแตกเราจะกด skill Grand Warden นะ Grand Warden นะครับโอเคกดไป นี่ก็เดี๋ยวจะลง บอลลูนมาช่วยนะครับทางด้านซ้าย1ลำ จุดละ1ไปเลยแล้วก็ตรงป้อมพ่อมดนี้อีก1ลำนะ ก็ลงน้ำยาม่วงไปอีกขวดหนึ่ง ยาแช่แข็งเราจะแช่ตอนอีกขวดเราจะแช่ตรงไหนก็ได้นะเดี๋ยวลงกระดูกไปช่วยตรงนี้ก็ได้1ขวด ดึงความสนใจนะครับแล้วก็แช่ไปที่นี่ป้อม Inferno กับป้อมเครื่องยิงหินนะสำหรับคนสุดท้ายก็แช่ตรงนี้ก็ได้นะครอบคลุม Inferno กับเครื่องยิงหินแล้วก็กดน้ำยาม่วงลงไปนะครับลงน้ำยาม่วงลงไป อีเวนต์นี้ก็ตีไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็ลองตีกันหลายๆรอบทำไมไม่ผ่านนะก็ยังไงท่านเพื่อนตีผ่านฝากกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีอีเวนต์ใหม่ๆผมก็จะศึกษาข้อมูลแล้วก็มาโจมตีให้ดูต่อไปนะจะได้โจมตีกันได้ไม่ยากนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ